วันนี้นะคะ Popkin จะมาถามว่ารู้จักสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่า นกสองหัวหมาสองรางไหมคะ นกสองหัวหมาสองรางนะคะ ก็จะเป็นแบบคนประเภทแบบว่าอยู่เป็นน่ะ คือว่าอยู่เป็นน่ะประจบประแจงอะ ทางนู้นก็เข้าได้ทางนี้ก็เข้าได้เข้าได้หมดอะคือแบบว่าประจบไปทั่วนะคะ อยู่ได้หมดอะคือพวกนี้พวกอยู่เป็น หรือจะเรียกอย่างนึงก็คือเลียเลียเก่งเลียประจบคนนั้นคนนี้สอพออะสอพอไปเรื่อยๆเข้าได้กับทุกฝ่าย เข้าได้กับทุกฝ่ายนั่นแหละ คนประเภทนี้เขาเรียกนกสองหัวหมาสองรางเข้าได้หมดพออยู่กับอีกคนนึงก็ด่าอีกคนนึงพออยู่อีกคนนึงก็ด่าอีกคนนึงประมาณนี้แหละเขาเรียกนกสองหัวหมาสองรางนะคะ ซึ่งแบบ Popkin อะไม่ชอบเลย คือแบบ Popkin เป็นแบบคนตรงๆนะคะ คือแบบเลียไม่เป็นนะคะประจบไม่เป็นนะเลียไม่เป็นนะคะไม่ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบนะคะ ถ้าแบบจะให้ไปนั่งประจบใครอะแบบเลียหัวหน้าเลียอะไรอย่างเงี้ยให้แบบประจบเอาตัวรอดอะแบบให้แบบทำอย่างนั้นอะทำไม่เป็นนะคะ คือเป็นคนตรงๆนะคะ แบบชอบก็ชอบไม่ชอบก็ไม่ชอบนิสัยไม่ดีก็ไม่ชอบนะคะ ไม่ได้แบบว่าทำทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ บางคนอะชอบทำอะไรอะเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้ามีประโยชน์ต่อตัวเองเนี่ยก็ชอบเขาหมดแหละ ต่อให้คนคนนี้จะนิสัยไม่ดีขนาดไหน แต่ถ้าคบแล้วมันมีประโยชน์กับตัวเขาเองอะเขาก็จะคบ ไม่ว่าไอ้คนเนี้ยมันจะเลวสักแค่ไหนอะแต่ถ้ามันได้ประโยชน์อะก็คือจะคบ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นกันทุกคนหรือเปล่า ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ ชอบเลียเลียเจ้านาย เลียหัวหน้า ประจบสอพอ เอาตัวเองอยู่รอด อยู่เป็น ประมาณอย่างเงี้ยแหละ คบได้หมดอะถ้ามีประโยชน์ต่อตัวเองอะคบได้หมด พอไม่มีประโยชน์หรอ ก็ถีบหัวส่งไง ใครที่ไม่มีประโยชน์ต่อมันนะมันก็ถีบหัวส่ง เพราะว่าไม่รู้ว่าจะคบทำไม เพราะคนเราคบกันอะมันต้องมีผลประโยชน์ต่อตัวเองนะ ถ้าไม่มีผลประโยชน์ต่อตัวเองก็ไม่อยากคบ ประมาณนี้เลย